ของคุณอุเนี่ย
สระหรือเจาะบาดาลแค่นั้นเอง
ก็คิดว่า
ก็แนะนำเยอะอยู่นะ
น่าจะเห็นเป็นรูปธรรมนะครับที่ชัดเจน
ท่อนหนึ่งหนูบอก เสร็จงานหนูต้องมาตอบ ตอบข้อความด้วย
ว่าทำให้ คนมีอาชีพมีรายได้นะครับ แล้วก็จากการดูบัญชีของ <laughs> คุณอุเขาเนี่ย ก็จะเห็นชัดนะครับว่าสามารถใช้หนี้มีรายได้ต่อปีเป็นแสนนะครับ แต่ก็ถามว่ายังหมดหนี้ยังยังก็อาจจะต้องใช้เวลา แต่ก็ ชัดเจนก็คือมีรายได้ ต่อการดำรงชีพแล้วก็ใช้หนี้นะครับ ก็คิดว่าเขาคงต้องชื่นชมนะครับถึง ความสามารถ ของทั้งคุณพ่อด้วยนะครับแล้วคุณลูกสะใภ้รวมทั้งคุณแม่ด้วย ที่ช่วยกัน ก็ก็คงไม่ง่ายนะครับในการที่จะพัฒนาจากพื้นที่เปล่าๆสองยี่สิบกว่าไร่เนี่ยฮะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ใช้เวลา สองสาม ปีเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้นานนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงจูงใจให้ หลายๆท่านในพื้นที่สุรินทร์หรือพื้นที่อื่นๆนะครับ ถ้าท่านมีที่เนี่ยก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ แล้วก็มีรายได้แบบนี้ได้ แล้วก็ใช้หนี้แบบนี้ได้ นะครับอันนี้ผมผมต้องเรียนท่านจริงๆก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยก็คงจะหมดหนี้โดยเร็วก็ขออวยพรให้ คุณอุแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ